ตรงว่าเธอนั้นคิดหรือเปล่าอยากให้เธอหันมาแลเลียว ตอบตรงมาได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันฟุ้งซ่านคนเดียว ถ้าเธอคิดอย่างฉันจะได้เลิกเปล่าเปลี่ยวเพราะฉันรักเธอคนเดียวบอกตรง
แล้วก็กลับมายืนที่เราจ่ายค่าชั่วโมง
ลองวินิจฉัยกันเองระหว่าง 3G ตอนนี้ที่เขาคบเคี่ยวกันอยู่ ถ้าสัญญาณแรงๆก็คงจะมี ถูกบเอกกับ อะไรอ่ะกับ AIS นะครับที่มันเป็น 3G 2001 ใช่ป่ะแต่ว่าของ dtac มันจะเป็นแค่ 800 ใช่ป่ะผม